บอกกล่าวเล่ากรรม วันนี้คุณกระทำกรรมดีแล้วหรือยัง
เมื่อกี้ที่พูดเนี่ยวันนี้เนี่ยก่อนหน้าประเด็นนี้เนี่ยเราได้ถามน้องเจ
ค่ะ
ว่าวันนี้น้องเจมีเรื่องอะไรเล่าสู่กันฟัง
ค่ะ
เริ่มแรกคุณยุพินเนี่ยบอกว่า ฆ่าลิง
ค่ะ
น้องเจก็มี
ใช่
น้องเจนี้ฆ่า
ฆ่าสุนัข
สุนัข
แต่ว่าเป็นเรื่องของคนคนหนึ่ง
เอามาทำอะไร ค่ะ
ที่จะบอกว่าเขาอาจจะไม่ได้เห็นกรรม
อืม
แต่ว่าเขาทำผิดและเขาสำนึกได้
อ๋อยังไง
เป็นเรื่องที่ อยากที่จะเล่าเพราะว่าเป็นเหมือนกับว่า เหมือนถ้าใครได้คิดได้อย่างคุณคนนี้เขาจะมีชีวิตที่เปลี่ยนไปเลยความคิดเขาจะเปลี่ยนไปเลย
ค่ะ ยังไงยังไง
คือจะมีคุณลุงชื่อคุณลุง ทิศนะคะ
ค่ะ
ก็เป็นคนที่ชอบฆ่าสัตว์
ค่ะ
ไม่ใช่แค่สุนัขนะคะก็จะฆ่านกฆ่าปลาฆ่าหรือว่าจะชอบทำร้ายแมว
ค่ะ อ๋อ ฆ่าบรรดา
ใช่แต่ว่าคุณลุงเนี่ยจะชอบทานสุนัข
สัตว์ อ๋ออยู่สกลไหม
และคือจะ ไม่ทราบเหมือนกัน
ไม่ทราบเหมือนกัน
<laughs> แต่ว่าจะทำเองนะคือไม่ได้ไปซื้อมาเขาจะมีกรรมวิธีของเขา
อุ้ยแล้วไปจับสุนัขที่ไหน
ก็แถวบ้านเขาสุนัขที่ไม่มีเจ้าของแต่จะมีสุนัขอยู่ตัวหนึ่ง
อ๋อ ยังไง
โดยที่ แกเนี่ยบ้านอยู่ใกล้ตลาดก็จะมีสุนัขจรจัด
ค่ะ
ขี้เลื้อนตัวหนึ่งชอบมาป้วนเปี้ยนแถวบ้านแก
อืม อ๋อ
แต่แกไม่กินหรอกนะสุนัขขี้เลื้อนเนี่ยแกบอกแกกินไม่ลง
อื
<laughs> แต่ว่าเห็นทุกครั้งเนี่ยแกจะต้องไล่ฆ่าแต่เดชะบุญสุนัขตัวนี้เนี่ยหนีไปได้ทุกครั้ง
ม เออ
มีอยู่วันหนึ่งค่ะ
ค่ะ
สุนัขตัวนี้เนี่ยก็มาด้อมๆมองๆที่บ้านแกแล้วก็เห็นว่าแกเนี่ยตากเนื้อเอาไว้อยู่
อืม
แกก็
อืม
สุนัขตัวนี้ก็เลยคาบเนื้อไป แกมาเห็นว่าอ้าวเนื้อหายพอมองมองไปอ้าวสุนัขตัวเดิมตัวนี้นี่เองไอตัวนี้เอง
อืม ไอตัวนี้แหละ สวยก็ไม่สวยกินก็ไม่ได้อืม
ใช่แกก็เลยวิ่งวิ่งไล่เพื่อที่จะฆ่า
อืมโกรธ
โกรธมากปรากฏว่าครั้งนี้ไล่ทัน
อืม
สุนัขก็คือ เขาบอกว่าวิ่งช้าปกติเนี่ยจะหนีทันตลอด
โอ้
แต่ถึงคราว
ถึงค่ะ
วิ่งทันพอเห็นเนี่ย พอวิ่งทันไปเจอมันก็จะอยู่ตรงตอกเล็กๆนะคะ
ค่ะ
เห็นว่ามันเนี่ยมีลูกอีก5ตัว
อื
มันมีลูกอีก5ตัว
ม
พอเห็นแล้วเนี่ยเขาก็รู้สึก เล่าข้ามไปนิดนึง คือพอแกเห็นเนี่ยแกก็ไม่พูดทำเพลงก็คือฟาดไปเลย
ไง ฟาดไปแล้ว
ฟาดไปแล้วแล้วมันก็นอนสลบนอนชักอยู่แกก็ให้เด็กข้างบ้านแกมาเฝ้าไว้อย่าให้หายนะ อย่าให้มันหายนะแก กลับบ้านไปเอาอุปกรณ์เพื่อที่จะมาประกอบอาหารคือแกโกรธมากแกจะกินแล้วเนี่ย
เฮ้ย คราวนี้คือ
จะกินแล้วเนี่ย
ต่อให้ขี้เรื้อนก็จะกินเลย
จะกินแล้วเนี่ยด้วยความที่โกรธเพราะว่า
ครับ
เออ
พลาดมาหลายครั้งแล้วและครั้งนี้จับได้และขโมยของแกอีกจะกินแล้วคราวนี้ก็เลยให้เด็กข้างบ้านยืนเฝ้าอยู่เด็กข้างบ้านเนี่ยก็สงสารก็คิดในใจว่า
เออ ค่ะ อืม
ถ้าเองหนีไปได้ก็คงจะดีเนอะ
เออก็ลุ้นให้ตื่นแล้วให้หนีไป
มันหนีไปได้จริงๆ ใช่ปรากฏหนีไปได้จริงๆพอแกกลับมาอ้าวไม่เจอ
เออ เออเออ ไง
ก็รีบหากันใหญ่ปรากฏว่าก็ไปเจอสุนัขตัวนี้อยู่ที่ตอกเล็กๆแล้วพบลูกสุนัข5ตัว
ค่ะ อืม
มันก็กำลังให้นมลูกสุนัขอยู่
อื ม
แล้วก็ลูกสุนัขเนี่ยที่มันคาบเนื้อไปก็ให้ลูกมันกิน
อื
คือมันจริงๆเนี่ยมันก็อาการสาหัสแล้วนะแต่มันอยากที่จะกลับมาเพื่อที่จะ
ม โอ้โอ้โห ให้ดูแลให้แม่เนาะ
ใช่ ให้นมลูกเป็นครั้งสุดท้าย
โถโถโถ
พอเสร็จมีลูกสุนัขตัวหนึ่งเดินมาหาแก
อ๋อ
แกก็ด้วยความที่เห็นอย่างเงี้ย ไม้ตะบองที่ถือมาด้วยหล่นจากมือแล้วก็อุ้มลูกสุนัขขึ้นมา
โอ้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 
แล้วพูดคำว่าขอโทษ พอสิ้นเสียงของแกเนี่ยแม่สุนัขก็เสียชีวิต
โอ้โห
หลังจากนั้นมาเนี่ย
อืม
แกกลายเป็นคนที่ไม่ฆ่าสัตว์คือเลิกปาณาติบาตทั้งหมดเลยแล้วก็ยังรับเลี้ยงสุนัขลูกสุนัขทั้ง
ครับ
ห้าตัว
5ตัว เป็นอย่างดีแล้ว คือแกนิสัยเปลี่ยนเลยค่ะคือหลังจากที่เกิดเหตุการณ์นี้เนี่ย
อืม ค่ะ
ไม่เคยที่จะบอกรักแม่ มีอยู่ปีหนึ่งวันแม่แกเข้าไป หาแม่แล้วบอกว่าแม่ช่วยสอนผมเหมือนตอนที่ผมอายุ16อีกทีสิครับ
อืม ให้พูดเออให้พูดสอนเนาะ
ใช่ แกก็คงจะคิดได้แล้วก็
เออความรักของแม
ใช่ใช่หลังจากนั้นเนี่ยแกก็เป็นคนที่ไม่ฆ่าสัตว์อีกเลย
่ อืม อืมสาธุสาธุเนาะนี่คือหลายๆคน
ค่ะ ค่ะ
อดีตแต่ละคนนั้นอาจจะทำกรรมมา
ค่ะ
ทุกคนมีผิดมีพลาดทั้งนั้นทุกคนเคยทำปาณาติบาตไม่ชาตินี้ก็ชาติที่แล้วแต่ในเมื่อรู้แล้วในปัจจุบัน
ค่ะ ค่ะ
อดีตนั้นแก้ไขไม่ได้แต่คุณทำปัจจุบันอย่าฆ่าอีก
ค่ะ ใช
อย่าเบียดเบียนอีกแล้วพยายามที่จะทำบุญ
่ ค่ะ
ทั้งหมดอุทิ
ใช
ศให้เขาให้ได้มากที่สุดแล้วทำอย่างจริงจังให้ต่อเนื่องให้สม่ำเสมอปฏิบัติได้ปฏิบัติทำสังฆทานได้ทำบุญอะไรที่คุณระลึกได้คุณส่งมาเลย
่ ค่ะ ค่ะ
น้องเอกอ่าน CSMS นะคะ
ครับ ครับก็มี SMS เข้ามานะครับก็บอกว่าศีลข้อ4ค่ะเรื่องโกหกไม่ทำค่ะแต่อาจจะพูดส่อเสียดเพ้อเจ้อบ้าง อ่า
นี่อันนี้อาจจะมีคุยเล่น
ก็ ครับ
ค่ะ
ตัวเราเองก็เป็นพี่ประเภท
ใช่
ค่ะ
ที่แบบคุยเล่น
หยอกหยอกกัน
คิดว่าเป็น
หยอก
เล่น
สนุกอะไรคุยเหมือนว่าด้วยความสนุก
กันไอ้นิสัยคุยเล่นเนี่ย
ค่ะ
แต่มันก็จะอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการนำไปสู่เรื่องของการโกหก ก็เป็นไปได้เพราะว่าบางทีเราพูดโดยความแบบว่าเราไม่มีสติพูดเพ้อเจ้อ
อืม
ค่ะ
อย่างเงี้ย
ค่ะ
เวลาเราพูดไปเราพูดด้วยความสนุกคิดว่าอ๋อพูดแบบว่ามันเป็นเรื่องที่มันเกินจริงบ้างอะไรบ้างจนจิตมันปรุงแต่งขึ้นมาคิดว่าเอาละเห็นเขาเคิมเขามีท่าที
มันอาจจะเป็นเรื่องนั้น กลายเป็น ใช่ ไปเลย
คล้อยกับเราปั๊บคนนี้เริ่มแต่งเรื่องโกหกแล้วทีนี้มันก็เป็นเหมือนแบบว่าเป็น
ความเคยชินแหละ
นิเป็นนิสัยเป็นความเคยชินแล้วทีนี้เรื่องโกหกที่อาจจะไม่เคยคิดว่าจะพูดแต่บางทีเอ๊ะเราก็พูดได้เขาก็เห็นด้วยคล้อยตามแล้วเขาก็มีความสุขดีอาจจะค่อยๆสั่งสมสั่งสมแล้วกลายเป็นเรื่องโกหกขึ้นไป
ตรงนี้ อ่า เออเออ ใช่
หรือบางคนอาจจะชอบแซว
ก็ผิดศีลไปเลย อ่า
อาจจะเจอผู้หญิงสวยหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแซวปากปากไปละ
อ่า อ่าฮะอ่าฮะอ่าหน่อยอ่าหน่อย ไปแล้ว
อย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นผิดศีลเหมือนกันใช
ก็มีสิทธิ์ ในกลุ่มพวกนี้เหมือนกัน่พวกในมโนทุจริตเหมือนกันน้องเอก
ครับ
ค่ะ
มีเรื่องอะไรแล้วเดี๋ยวน้องเอกหมดเบรกนี้ค่ะ
ก็จาก เมื่อสักครู่นะครับจากที่บอกว่าศีลข้อ4เนี่ยรักษา
อืม ใช
ค่ะ
ยากที่สุด
่
ทีนี้ผมจะยกตัวอย่างเรื่องของการโกหก
ค่ะ
เนี่ยวันนี้เป็นอะไรที่พวกเราเนี่ยได้ตรงกับท่านผู้ชมจริง
แล้วโกหก ครับ ตรงกับ ใช่
ค่ะ
ซึ่งเรื่องโกหกเนี่ยก็คือแล้วโกหกกับใครรู้ไหมฮะโกหกกับเจ้าฟ้ามหากษัตริย์อันนี้เป็นเรื่องที่เขาถ่ายทอดมาอีกทีแล้วมาเล่าให้ฟัง
อืม ค่ะ
ๆอ่าได้
ค่ะ
ก็คือเป็นทหาร ในราชวังซึ่งเรื่องนี้เกิดในรัชกาลที่5 ซึ่ง
ค่ะ
อืม
ทหารผู้นี้ก็เป็นทหารที่รับใช้หรือว่าคอยทำงานอยู่ในพระราชวังของ
ค่ะ
อืม
รัชกาลที่5ก็คือพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ
ค่ะ
ซึ่งในวันนั้นก็คือเขาก็เล่าว่าเป็นวันหนึ่งที่ตกกลางดึกประมาณตีหนึ่งตีสอง
ค่ะ
ครับแล้วทีเนี้ยก็คิดว่าเอ๊ะก็คือการเฝ้าเวรปกติทำอะไรปกติก็คิดว่าเอ๊ะพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยท่านทรงเข้าบรรทมแล้ว
อืม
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 เพราะว่า ปกติแล้วนี่มันก็เป็นเวลาที่ดึกมากแล้ว
ค่ะ
อืม
แต่คราวนี้ท่านก็เอ๊ะตอนนี้รู้สึกว่า อยากบุหรี่ขึ้นมาก็เลยเอากัญชาที่ตัวเองเนี่ยแอบซุกซ่อน
อืม
อ๋อ
ไว้ มาพันใส่บุหรี่แล้วก็ดูด
อ
ค่ะ
ครับ
ื
แต่เนื่องด้วยวันนั้นเนี่ยก็คือพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยคือท่านทรงงานหนักถึงตอนกลางคืน
ม ค่ะ ค่ะ
ซึ่งท่านก็ยังไม่นอน
ค่ะ
ค่ะ
นะครับท่านก็เลยเดินลงมาก็เพื่อมาเปลี่ยนบรรยากาศยืดเส้นยืดสายบ้างนะครับซึ่งท่านก็ได้กลิ่นกัญชา
อืม
ทีนี้ท่านก็เอ๊ะมาจากทางทิศใต้นี่ ทีนี้ท่านก็รีบเอ๊ะก็อยากจะรู้ว่ากลิ่นมันมาจากไหน
ค่ะ
อืม
ท่านก็เลยเดินเข้าไปนะครับเดินเข้าไปเรื่อยๆแล้วทีนี้ก็ไปเจอ ซึ่งทหารองค์เนี้ยก็คือเอ๊ะรู้ตัวแล้วว่า พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยกำลังเดินมาทางนี้ตัวเองเนี่ยด้วยความตกใจกลัว
ค่ะ ค่ะ
จะซ่อนกัญชาไว้ที่ไหนดี
คราวนี้ก็รีบใส่ยัดใส่กระเป๋าแล้วมายืนตรง
ค่ะ
อ่
ค่ะ
นะครับยืนตรงแล้วเหมือนแบบว่ากำลังเฝ้าเวรอยู่อย่างเคร่งครัด
า อ่า
ค่ะ
นะครับเพื่อว่าเหมือนแบบว่ากลบเกลื่อน
ฮะ
ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ว่ากำลังไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ค่ะ
ซึ่งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยท่านเดินเข้าไปถึงทหารองค์นี้
ค่ะ
แล้วก็ตรัสถามว่า
ค่ะ
ท่านได้สูบบุหรี่หรือสูบกัญชาหรือเปล่า
อ่
อืม
ทีนี้ด้วยความกลัวของทหารที่ได้สูบกัญชานั่นแหละ
า ค่ะ
ด้วยความกลัวว่าถ้าบอกไปเนี่ย
ค่ะ
อืม
เป็นโทษแก่เราแน่นอน
ค่
อืม
แล้วก็โดนทำผิด
ะ ต้องโดนผิดวินัยผิดวินัย
โดนผิดวินัยแน่นอนนะครับก็ตอบกลับไปเลยว่า
ค่ะ
ไม่ทราบพระเจ้าข้า
อืม
ไม่มีเลยข้าพเจ้าไม่ได้สูบ
บอกปฏิเสธ
บอกไปอย่างนี้
พระพุทธเจ้าไม่
ค่ะ
ครับ
ไม่รู้เรื่อง
ซึ่งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวท่านก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับแต่ท่านยืนสักครู่นึงแล้วก็เอามือล้วงไปในกระเป๋าเสื้อ
ค่ะ
อ
ค่ะ
ของทหารผู้ที่ได้สูบกัญชานะครับ
ืม
ค่ะ
ค่ะ
ล้วงไปแล้วเจอกัญชาขึ้นมา
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ตอนนั้นเขาก็กลัวตัวสั่นกะว่ายังไงต้องโดนลงโทษแน่นอนแต่
อืม
อืม
กลับกัน พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวท่าน ไม่สั่งลงโทษใดๆทั้งสิ้น
ค่ะ
ค่ะ
เพียงตัดออกมาเพียงสองพยางค์ว่าริยำสองคำแค่นั้นว่าริยำ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
นะและจากนั้นท่านก็เดินจากไป
อ่า
ค่ะ
โดยที่ท่านเนี่ยไม่ได้ลงโทษหรือทำอะไรแก่ทหารคนนั้นเลย
ที่สุด
อืม
หลังจากนั้นท่านบอกว่าเขาบอกว่าผมเนี่ย เชื่อเรื่องของกรรมของการโกหกแล้วกับผมคิดว่าถ้ากับผมโกหกคนบุคคลทั่วไปเนี่ย
ค่ะ
คงไม่มีโทษหรือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเองเนี่ยไม่เป็นขนาดนี้แน่นอน
ค่ะ
อืม
เขาเล่าให้ฟังว่าในขณะนั้นเขาก็ทำตัวปกติมาไม่นานซึ่งไม่มีใครรู้เลยนอกจากพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
รู้กันแค่สองค่ะ
นะครับซึ่งเขาบอกว่าก็มีเหตุเพศภัยต่างๆก็คือจากที่เป็นราชการซึ่งตอนนั้นกำลังรุ่งเรืองเลย
ค่ะ อืม
ใช
ทำอะไรก็
ค่ะ
่
ได้ยศได้ตำแหน่งได้อะไรเป็นทหารชั้นดีเลยก็คือไม่ใช่เป็นลูก
ค่ะ
อืม
น้องเขานะครับปกครองทหารเลยต่างๆหลังจากนั้นเขาบอกว่ามีเหตุเพศภัยที่ต้องให้ทำให้ออกจากราชการ
ค่ะ
อื
อืม
ไปมีครอบครัวมีครอบครัวก็ทำให้ลูกเนี่ย
ม
ตาม
บ้านแตกสาแหรกขาดหมดเลย
ค่ะ
อืม
ทำมาค้าขาย จากที่คิดว่าน่าจะต้องได้บ้างแหละอย่างเหมือนคนทั่วไปแต่ก็กลับขายไม่ได้หรืออะไรเลยท่าน
ค่ะ
ค่ะ
อืม
มาบอกว่าเพราะว่าคำที่ได้ไปโกหกเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ซึ่งท่านเป็นผู้ที่มีบุญญาธิการสูง
อืม
ค่ะ
มาก
ค่ะ
ถ้าตอนนั้นเรายอมรับไปซะ
ก็
ว่าเราสูบ
อืม
จบ
ท่านก็ไม่ว่าอะไรถนัดท่านรู้ว่าเราโกหกท่านยังไม่ได้ว่าอะไรเลยนะครับท่านก็บอกว่านี่แหละขอให้เชื่อเหอะการโกหกเนี่ยนะมันมีผลบางคนเนี่ยอาจจะบางคนนะครับอาจจะทำกิจการ
อืม ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมครับคิดว่าโอ้โหทำเลดีแล้ว
อืม
ทุกสิ่งทุกอย่างเอื้ออำนวยหมด
อื
แต่ทำไมเอ๊ะทำแล้วทำไมมันไม่เจริญก้าวหน้าทำไมคนเขาถึงมองไม่เข้ามาร้านหรือไม่เข้าอะไรเนี่ย
ม ค่ะ
บางทีเราคิดว่าอาจจะเป็นในเรื่องของกายกรรมว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ต่างๆแต่บางทีเนี่ยเราต้องนึกถึงในเรื่องของตรงนี้ด้วยอาจจะเป็นกรรมที่เราเคยทำต่างๆมาอาจจะเป็นเรื่องของการโกหกการผิดศีลอะไรต่างๆซึ่งกรรมตัวนี้มันเป็นผลก่อการดำเนินชีวิตของเรา
ค่ะ ค่ะ ใช
ในการใช้ชีวิตต่างๆครับนี่ก็
่
อืม
เป็นเรื่องที่เราได้ทราบผมก็ได้ไปเห็นแล้วก็น่าจะมาเล่าเพื่อให้ทุกคนได้
ใช่
เผื่อใครที่กำลังคิดว่าเอ๊ะกำลังพูดเล่นพูดโกหกพูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้ออยู่เป็นในศีลข้อ4เนี่ยจะได้เริ่มกลับตัวกลับใจว่าอ๋อบางทีเนี่ยมันมีผลนะ
อืม ค่ะ
ค่
ไม่ใช่เราคิด
ค่ะ
ะ
พูดเล่นๆแต่เวลาภายภาคหน้าชีวิตของเราเนี่ยไปเจอในการทำงานการดำรงชีวิตหรือเกิดในชาติหน้าฉันใดเนี่ยมันมีผลตามติดตัวเราไปครับ
อืม คือต้องขอเรียนสักนิดหนึ่งว่าคำที่ออกจาก ปากของ
ครับ
คนคนหนึ่ง
ค่ะ
ถ้าคนนั้นเป็นผู้ที่มีศักดิ์มีอำนาจมีศีล
ค่ะ ค่ะ
เวลาที่เปล่งออกมาถ้าอวยพรนั้น
ครับ
ก็จะเป็นไป้ตาม
ก็ได ที่ตาม
อ่า
นั้น
ครับ
นั้น
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าขึ้นมาหรือสาปแช่งขึ้นมานะจะเป็นไปตามปากตรงนั้นจริงๆเพราะฉะนั้นต้องระวังแม้แต่คุณพ่อคุณแม่เว่ลาที่ท่านจะว่ากล่าวลูก
ค่ะ ใช
ครับ
ค่ะ
อย่าด่าลูกในลักษณะว่าเองทำมาหากินไม่ขึ้นนะ
ค่ะอย่าแช่ง
ขอให้นั่นอย่าแช่งนะคะตรงนี้ขอเรียนเลยว่าวาจาที่ออกมาตรงนั้นน่ะมีผลต่อผู้รับจริงๆ
อืม ค่ะ
นะคะแล้วก็อย่าให้ท่านผู้มีศีลหรือพระมหากษัตริย์หรือผู้ที่อยู่ในระดับที่สูงเนี่ยเอ่ยปาก
ค่ะ
ในการกล่าวโทษคุณนะคะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยต้องหลายๆครูบาอาจารย์ท่านก็จะพยายามที่จะระวังตรงนี้เหมือนกันว่า
ค่ะ
ครับ
ไม่อยากที่จะกล่าวว่าเพราะว่ามันเป็นกรรมแล้วมันไปตามปากตรงนั้นจ่ริงๆ
ใช ค่ะ
ครับ
นะคะเอาเวลาช่วงแรกหมดแล้วนะคะต้องขอขอบคุณ
ค่ะ
ครับ
น้องเอกในช่วงนี้นะคะ
ครับได้เลยครับ
ต้องขอเรียนนิดนึงว่าพอหลังจากนี้เนี่ยประมาณเดือนมิถุนายนนั้นน้องเอกเปิดเทอมเป็นสิ่งที่น่า
ครับ
อืม
เสียใจมากคือ
ก็คือตารางสอนของผมออกมานะครับก็คือผมมีเรียนแลบตั้งแต่บ่ายโมงถึง1 ทุ่มเลย
อื
ก็อาจจะ
ม
ไม่ได้พบกันประมาณ6 เดือน
6 เดื
6 เดือน
<laughs> 6 เดือน
อนนะคะหลายๆคนบอกคิดถึงน้องเอกมากๆเลยเวลาอีกประมาณ2
ครับ ครับ
อาทิตย์
2 อาทิตย์ก็อาจจะได้มาพบกับผู้ชมในอีก2
นะคะ
อาทิตย์แล้วหลังจากนั้นก็อาจจะไม่ค่อยได้เข้ามานะครับ
ค่ะ นะคะเดี๋ยวยังคิดว่าน้องเอกหายไปไหน
ค่ะ
ครับ
เสียดายมากๆเลยนะคะเดี๋ยวมาพบกับบอกกล่าวเล่ากรรมในช่วงต่อไปสักครู่ค่ะ
ครับ
บอกกล่าวเล่ากรรม วันนี้คุณกระทำกรรมดีแล้วหรือยัง